ในโลกที่การป้องกันประเทศกลายเป็นมากกว่าการเฝ้าระวังการมีอากาศยานรบที่ทันสมัยถือเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ความมั่นคงโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียที่เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านเทคโนโลยีการทหารประเทศไทยเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยล่าสุดในปีพุทธศักราช 2576 หรือปี 2033 กองทัพอากาศไทยได้เปิดตัว โครงการเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่แรงที่สุดในเอเชียทั้งในด้านความเร็วการโจมตีและระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ทันสมัยเกินยุค จุดเริ่มต้นของโครงการ โครงการพัฒนาเครื่องบินรบใหม่ของไทยเริ่มต้นในช่วงปี 2026 ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสำนักงานวิจัยกลาโหมแห่งชาติ NRDO กับบริษัทเอกชนไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ โดยเป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินรบที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายรูปแบบทั้งในด้านการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น การควบคุมอากาศ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการลาดตระเวนขั้นสูงภายใต้ชื่อรหัสโครงการว่า FAWAYUX หรือพญาวายุ X การออกแบบที่ล้ำสมัยและโดดเด่น เครื่องบินรบใหม่ไทย 2033 ใช้รูปทรง Stealth Delta Wing Hybrid ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 และ 6 เช่น F 22 J 31 และซู 75 โดยเน้นความสามารถในการล่องหนจากเรดาร์เป็นหลักตัวเครื่องถูกออกแบบให้ไม่มีมุมสะท้อนเรดาร์ใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์แบบพิเศษพร้อมเคลือบด้วยสารดูดซับคลื่นเรดาร์ทั้งลำทำให้สามารถแทรกซึมเข้าเขตหวงห้ามของศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับ นอกจากนี้ดีไซน์ยังรองรับการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างยาวนาน Super Cruise โดยไม่ต้องพึ่งพาการเร่งเครื่องแบบ Afterburner ช่วยลดการตรวจจับความร้อนจากระบบอินฟราเรดของฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย ขุมพลังแห่งความเร็ว Mach 2.8 ที่ล้ำกว่าทุกชาติ หัวใจของพญาวายุ X อยู่ที่เครื่องยนต์ TW Active Turbofan ที่พัฒนาโดยสถาบันวิจัยพลังขับเคลื่อนของไทยร่วมกับพันธมิตรจากยุโรปให้แรงขับต่อเครื่องสูงถึง 36,000 ปอนด์ เครื่องยนต์และปรับแรงขับได้อัตโนมัติตามสถานการณ์การบินด้วยระบบควบคุมการเผาไหม้แบบ AI ทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึง Mach 2.8 หรือมากกว่า 3,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วนี้ทำให้พญาวายุ X สามารถเข้าถึงเป้าหมายในระยะไกลได้ภายในไม่กี่นาที พร้อมความสามารถในการไล่ล่าเครื่องบินรบศัตรูหรือหลบหนีจากการสกัดกั้นได้อย่างเหนือชั้น ระบบอาวุธ ครบทั้งรุกและรับ เครื่องบินรบไทย 2033 ติดตั้งระบบอาวุธแบบอเนกประสงค์โดยมีช่องเก็บอาวุธภายในลำตัว Internal Weapons Bay เพื่อคงความล่องหนโดยสามารถบรรทุกได้ทั้ง ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลแบบ M220 RUX ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบ GPS Laser Hybrid Thai Strike ระเบิดนำวิถีแบบอัจฉริยะ Smart Bombs ระบบปืนกลอัตโนมัติ 20 มิลลิเมตร แบบฝังในลำตัว นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธภายนอกได้หากภารกิจไม่เน้นการล่องหน และสามารถติดตั้ง PADS สำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ jammer เพื่อรบกวนเรดาร์และระบบนำวิถีของศัตรูได้อีกด้วย ปัญญาประดิษฐ์ช่วยรบ APLT Integration หนึ่งในฟีเจอร์ที่ทำให้พญาวายุ X ก้าวล้ำกว่าคู่แข่งคือการผสานระบบ AI Combat Assistant ที่สามารถช่วยนักบินในการตัดสินใจแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นการเลี่ยงการถูกล็อกเป้า แนะนำเส้นทางนี้ หรือแม้แต่ยิงตอบโต้โดยอัตโนมัติหากนักบินหมดสติ AI นี้เรียนรู้จากข้อมูลการรบจริงหลายพันสถานการณ์ และยังสามารถอัปเดตผ่านระบบเครือข่ายดิจิทัลที่ปลอดภัยทำให้เครื่องบินสามารถปรับตัวได้แม้สภาพสนามรบเปลี่ยนแปลง คอกพิทล้ำอนาคตและการเชื่อมโยงแบบเครือข่าย ห้องนักบินของพญาวายุ X ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยเทียบเท่าเครื่องบินรุ่น 6 ใช้หน้าจอสัมผัสแบบ Panoramic Display ที่รวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในหน้าจอเดียวนักบินสามารถควบคุมระบบผ่านการสัมผัส เสียง หรือแม้แต่การมองตา Eye Tracking เพื่อล็อกเป้าหมายแบบรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบ Data Link 7.0 ที่สามารถเชื่อมโยงกับโดรนรบ ระบบตรวจการภาคพื้น หรือดาวเทียมเพื่อปฏิบัติการร่วมกันแบบ Net Zero Warfare หรือสงครามเครือข่ายที่เครื่องบินสามารถทำงานร่วมกับทรัพยากรทุกจุดของกองทัพได้ในแบบเรียลไทม์ ทดสอบสนามจริง กำเนิดเครื่องบินรบแห่งอนาคต ในช่วงปลายปี 2032 เครื่องต้นแบบของพญาวายุ X ได้ผ่านการบินทดสอบครบ 100 ชั่วโมงในสนามบินทหารราบทางภาคตะวันออกของไทย การทดสอบครอบคลุมทั้งการบินด้วยความเร็วสูง การโจมตีเป้าหมายจำลอง การบินในสภาพอากาศเลวร้าย และการรบอากาศแบบ dogfight กับเครื่องบินรบจริง ผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่าพญาวายุ X สามารถเอาชนะเครื่องบินรบชั้นนำของภูมิภาคได้อย่างง่ายดายทั้งในด้านความคล่องตัว ความเร็ว การตอบสนอง และความแม่นยำของระบบอาวุธสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธจากหลายประเทศที่เข้าร่วมสังเกตการณ์ ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาเครื่องบินรบได้เองในระดับนี้เท่ากับเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางทหารของชาติสู่ระดับแนวหน้าของเอเชียไม่เพียงแค่สร้างอำนาจยับยั้งในภูมิภาค แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจในด้านอุตสาหกรรมอากาศยานการส่งออกและการวิจัยเทคโนโลยีขั้นสูง นอกจากนี้เครื่องบินรบไทยรุ่นใหม่นี้ยังอาจกลายเป็นต้นแบบสำหรับการพัฒนาอากาศยานไร้นักบิน UCAV หรือระบบรบอัตโนมัติอื่น ๆ ในอนาคต ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สมรภูมิโลยีแบบเต็มรูปแบบ บทสรุป ก้าวยิ่งใหญ่ของกองทัพอากาศไทย เครื่องบินรบใหม่ไทย 2033 หรือพญาวายุ X คือผลลัพธ์ของวิสัยทัศน์ระยะยาวการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่องและความกล้าที่จะลงทุนในนวัตกรรมระดับสูง มันคือเครื่องบินที่ไม่ได้แค่แรงที่สุดในเอเชีย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยและศักยภาพของชาติไทยบนเวทีโลกด้วยพลังความเร็วและเทคโนโลยีล้ำสมัยพญาวายุ X พร้อมแล้วที่จะปกป้องน่านฟ้าไทย และแสดงให้โลกเห็นว่าคนไทยก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน